โอเค สวัสดีครับ ผมทีจาก Channel Factonation นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำระบบ Line Notification กับ PLC ด้วยตัว Line Notification API นะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะมาลองดูตัว Demo แล้วก็ตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาดูความรู้พื้นฐานที่ต้องมีในการที่จะสามารถทำตามคลิปนี้อย่างเข้าใจแล้วก็ทำจนจบได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำและการเขียนโค้ดให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากการดู Demo กับ Use Case ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับว่าตอนนี้ผมมี PLC อยู่ 3 ตัวนะครับหรือมองเป็นเครื่องจักรที่แตกต่างกัน 3 รุ่นก็ได้นะครับ ผมมี PLC Mitsubishi FX5U นะครับ ตัว AMSAMOTIO AMX3U แล้วก็ตัว Delta Series DVP SE นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจำลองว่าระบบของเรานะครับ การทำงานของเครื่องจักรนะครับสำคัญมากนะครับ หากมีการทำงานหรือหยุดทำงานเนี่ยจะทำการแจ้งเตือนไปที่ Line นะครับ อาจจะเป็น Line ผู้บริหารหรือว่า Line ช่างก็แล้วแต่นะครับ ลองดูนะครับ สมมุตินะครับว่าผมลองทำการกระตุ้นนะครับ ให้ตัว PLC นี้ทำงานนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาในตัวโทรศัพท์นะครับ หรือนะครับถ้าผมลองทำการหยุดทำงานนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเช่นกันนะครับ แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมาจาก PLC ตัวไหนเวลาเมื่อไหร่นะครับ ผมลองดูนะครับของตัวที่2นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ว่าตัว AMSAMOTIO ทำงานนะครับ หรือตัว Delta นะครับ ผมลองทำให้มันทำงานดูนะครับ ก็จะมีการแจ้งว่ามัน on อยู่นะครับ ถ้าทำให้มัน off นะครับ ก็จะมีการแจ้งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเซตเงื่อนไขเอาไว้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ simple ที่สุดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเห็นตัวอย่างผลลัพธ์กันแล้วนะครับ เรามาพูดถึงความรู้ที่เราต้องมีเบื้องต้นนะครับ เพื่อจะสามารถทำตามคลิปนี้จนจบและเข้าใจได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ท่านต้องมีพื้นฐาน programming นะครับ เช่นภาษา C# JavaScript หรือ PHP นะครับ อาจจะเป็นอันใดอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ผมจะสอนในคลิปนี้จะใช้ C# นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ท่านต้องสามารถใช้งานตัว HTTP Client ในภาษา programming ที่ท่านเลือกให้เป็นนะครับ แล้วก็3นะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจตัว Line Notify Documentation API นะครับ พูดง่ายๆคือคู่มือของการใช้งานตัว Line Notify นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ หากท่านรู้วิธีการเขียนตัว Modbus Client นะครับ การเอาระบบที่จะเขียนในวันนี้มา integrate กับตัวฮาร์ดแวร์จริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งหากใครยังไม่มีพื้นฐานตรงนี้นะครับ ทาง Factonation นะครับ เรามีคอร์ส SCADA Bootcamp นะครับ ที่สอนปูพื้นฐานตั้งแต่เขียน programming จากศูนย์นะครับ จนสามารถเข้าใจเทคโนโลยี แล้วก็ความรู้ต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเขียนแอป SCADA รวมถึงตัว Line Notification ตัวนี้ด้วยนะครับ หากสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน description ได้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูวิธีการทำระบบนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ notify-bot.line.me นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็บอกไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเอาระบบของ Line นะครับมาทำการสร้างตัว notification จาก web service ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก GitHub หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับ การ integrate กับ service เหล่านี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรามักจะใช้กันนะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาตัว Line Notification เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัว Service ที่เราเขียนขึ้นมาเองนะครับ หรือว่าระบบอะไรก็ได้นะครับ ที่เราสนใจอยากให้มันแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งหลักการของมันนะครับ ก็คือจะเป็นแบบในรูปนี้นะครับ เราเนี่ยหรือผู้ใช้งานเนี่ยคือ user agent ทางซ้ายนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานนะครับ เราเนี่ยต้องทำการขอ access token นะครับจากตัว Line Notify Service เนี่ยเพื่อที่จะมาสามารถไปยิง API ให้มันทำการแจ้งเตือนได้นะครับ ซึ่งวิธีการสร้าง access token นี้นะครับมันสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ1เนี่ยก็คือเขียนเว็บไซต์ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยไปตามลิงก์แล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อได้ access token นะครับหรือ2นะครับก็คือวิธีที่ง่ายกว่าที่เราจะทำกันนะครับก็คือ generate access token ที่ว่าเนี่ยจากหน้าเว็บของตัว Line Notify เลยนะครับ ถ้าเรามาที่เว็บ Line Notify เมื่อกี้นะครับ แล้วมาทำการล็อกอินในทางขวาบนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าตาเพจประมาณนี้นะครับ ให้เรานะครับมากดดูในส่วนของ generate access token for developer นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยมีการ connect service เอาไว้แล้วนะครับ เพราะผมเนี่ยได้ลอง gen token เอาไว้แล้วนะครับ หากท่านเพิ่งมาเปิดใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะว่างๆนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการกด generate token ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้สามารถทำการยิง Line API โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา Web Service ได้นะครับ เราก็ทำการกด generate token นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองตั้งชื่อของโทเค็นตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเรียกว่า Line Notify Demo แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการระบุแชทที่อยากให้ตัว notification service เนี่ยมันส่งไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ลองกดเป็น one on one chat with Line Notify นะครับ อันนี้ก็คือ Line ส่วนตัวที่ผมล็อกอินเข้าไปนั่นเองนะครับ หรือหากท่านอยากจะแจ้งเตือนผู้บริหารหรือว่าคนอื่นก็สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการส่งให้ Line Notify เนี่ยแจ้งมาที่กลุ่มนั้นนะครับผมลอง generate token ดูนะครับ ในหน้าจอเนี่ยมันจะทำการแสดงโทเค็นมานะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นความลับนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเซฟมันเก็บเอาไว้สักที่หนึ่งที่เราจะไม่ลืมนะครับ กด copy นะครับ แล้วก็ทำการปิดไปนะครับ จะเห็นว่าพอเราทำการ generate access token แล้วนะครับ ทางข้างล่างนี้นะครับ มันจะทำการระบุว่าเราเนี่ยมีการเชื่อม service ตัวหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับที่ผมเพิ่งกดเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่ชื่อว่า Line Notify Demo นะครับ คราวนี้นะครับ พอเรามี access token ที่ว่านี้แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับมาดู documentation ของ Line ต่อนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ แล้วพอเรา scroll ลงมาข้างล่างเนี่ย เราก็จะเห็นว่าวิธีการใช้งานตัว notification ทำยังไงนะครับ ให้เราเนี่ยมาดูในส่วนที่เป็น notification นะครับ ตรงนี้นะครับเขาได้บอกเอาไว้แล้วนะครับว่า authentication method นะครับ หรือว่าวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ย ก็คือเราเนี่ยต้องทำการฝัง access token เมื่อกี้นะครับ เอาไว้ที่ header ของตัว HTTP post method ที่เรายิงเข้าไป ตรงนี้มันเขียนไว้ว่า post ใช่ไหมครับ ที่ URL นี้นะครับ เพราะนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องยิง API ยังไงนะครับ เรามาลองดูภาพสรุปตรงนี้กันนะครับ วิธีการยิง notification นะครับ อย่างแรกนะครับ method เนี่ยเป็น post นะครับ แล้วก็ระบุ content type ให้เป็น application slash แบบนี้นะครับ แล้วก็ authorization เนี่ยก็เป็น bearer ต่อด้วย token นะครับ ส่วนตัวเนื้อหาใน body นะครับ ก็ทำการระบุสิ่งที่จำเป็นเนี่ยครับ สิ่งที่จำเป็นเนี่ยก็จะมี message นะครับ ก็คือข้อความนั่นเอง แล้วก็หากเราอยากจะแนบสติ๊กเกอร์นะครับ เราต้องไปดูนะครับว่าตัว sticker package ID มันเป็น ID อะไร หรือ sticker ID เป็นอันไหนนะครับ ถ้าเราลองมาดูในส่วนของ documentation ของ sticker นะครับ ใน URL นี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ตัวอย่างผมใช้ตัวเจ้าเป็ดเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น package ID 789 นะครับ แล้วก็ตัวที่จะใช้เนี่ยก็มี ID ของมันอยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เรามาลองยิง API โดยใช้ตัว HTTP client ทั่วไปอย่างเช่น Postman กันดูนะครับ เราก็สามารถมาที่ postman.com/download นะครับทำการโหลดตัว Postman ครับ ซึ่งมันก็คือทำหน้าที่เป็นเหมือน HTTP client ที่เราสามารถทดสอบการยิง API ได้นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดตัว Postman ขึ้นมานะครับ เราลองสร้าง new request ดูนะครับ เราจะทำเป็น post request นะครับ URL ตรงนี้นะครับ เราจะมาเอาจากตัว documentation มันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมจะก๊อปมาใส่นะครับ แล้วในส่วนของ header นะครับ ก็จะมีในส่วนของ authorization นะครับ แล้วก็ทำการแปะคำว่า bearer เว้นด้วย token เมื่อกี้ไปนะครับ แล้วถัดมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว content type นะครับ จะเป็น application slash x w form URL encoded แบบนี้นะครับ ก็ทำการระบุ content type ไปนะครับ แล้วก็ระบุสิ่งนี้นะครับ application นี้ แล้วก็มาที่ body นะครับ ก็มาเลือกในส่วนของ form encode ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุ key นะครับที่เป็น message นะครับ ตรงนี้ก็คืออ้างอิงจากส่วนนี้เลยนะครับผมลองเช็คดูนะครับ message ผมเป็น test notification แล้วกัน แบบนี้นะครับ ผมลองกด send ดูนะครับ ถ้า status เป็น 200 OK เนี่ย สังเกตนะครับ ทางขวาล่างผมเนี่ยมีการ notify ขึ้นมาแล้วนะครับ หากมันไม่ใช่ 200 นะครับ ก็ให้ลองเช็คดูนะครับว่าอะไรผิด เพราะว่าหากเรามาดูใน documentation เนี่ย มันอาจจะเป็น bad request หรือว่า access token เราผิด หรือว่า server line ใช้งานไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ พอเราลองการยิง postman แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็แค่จำเป็นต้องเขียนตัว HTTP client logic แบบนี้เอาไว้ที่ฝั่งโค้ดนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตัว Visual Studio นะครับ ซึ่งตรงนี้หากใครเคยเรียนตัว Scala Bootcamp มาแล้วนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับ Project Structure แบบนี้นะครับ หากท่านเรียนมาถึงโมดูลที่ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะอธิบายโค้ดให้ดูนะครับ เราเนี่ยจะทำการเขียน Service ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำการยิง HTTP post method เมื่อกี้นะครับ สังเกตว่าในส่วนของ private field เนี่ยผมมีการสร้างตัว HTTP client ขึ้นมานะครับ มีการระบุ API endpoint แล้วก็มีการระบุตัว access token ที่ไม่ได้ใช้ web service นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นค่าที่เป็นความลับเมื่อตะกี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ constructor เนี่ยก็จะทำการ initialize ตัว client factory อันนี้แล้วก็สร้าง HTTP client มาใช้นั่นเองนะครับ แล้วในส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการเขียน method อันหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่มีหน้าที่ notify นะครับ สังเกตว่าเป็น asynchronous function นะครับ เพราะว่ามีการเรียกใช้ตัว HTTP client นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีอยู่ 3 พารามิเตอร์นะครับ ก็คือรับ message ข้อความ รับ sticker package ID แล้วก็รับ sticker ID นะครับ แล้วเบื้องต้นนะครับไล่จากบนลงล่างเนี่ย เราก็ทำการสร้าง request ขึ้นมานะครับ ที่เป็น post ไปที่ API endpoint เมื่อกี้นะครับ มีการระบุ header นะครับว่า authorization bearer แล้วก็มีการระบุ content นั่นเองนะครับ เป็น key value pair ว่ามี message เป็นอะไร มี sticker เป็นตัวไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงระบุ content type นะครับ พอได้ตัว request แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการส่ง request เนี่ยไปนะครับ พอมันได้ response กลับมาเนี่ย เราก็แค่เช็คว่ามัน success หรือเปล่า หรือเป็น 200 หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้าใช่นะครับ ก็คือ return true ถ้าไม่ใช่ก็ return false นะครับ พอได้ service แบบนี้เนี่ย เราก็ service อันนี้ไปใช้ในฝั่งแอปที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยมีทำการ add service แบบ transient เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาตัวแอปเซิร์ฟเวอร์ของเรามันรันขึ้นมานะครับ มันก็จะทำการใส่เจ้าตัว service อันเนี้ยให้พร้อมใช้งานได้เมื่อมีการเรียกขอนะครับ และในส่วนของ component ที่เราเขียนของตัวเครื่องจักรนะครับ พอมันได้รับการส่งข้อมูลมาจากตัวแอปที่ desktop นะครับ มีการส่งข้อมูลว่า Y0 เปิดหรือ Y0 ปิดเนี่ย เจ้าตัว component ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ ก็จะทำการรันคำสั่งนี้นะครับ สังเกตว่าพอเราได้รับข้อมูลจาก Modbus มาแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการเรียกฟังก์ชัน handle notify นะครับ ที่เดี๋ยวตัวฟังก์ชันนี้ครับจะทำการเช็คว่าเครื่องจักรเนี่ยมันได้รันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไม่ได้รันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเขียนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เราจะใช้เป็นเงื่อนไขที่ว่าถ้า D 500มีค่าเกิน 100 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จินตนาการของท่านเลยนะครับหากท่านเขียนโปรแกรมเป็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ยกตัวอย่างเป็นการแค่เปิดปิดเฉยๆนะครับ ก็เลยมีโค้ดหน้าตาแบบนี้ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีการเอา service มาใช้นะครับ แล้วก็ทำการระบุชื่อเครื่องจักรรวมถึงสถานะของมันนะครับ ซึ่งพอเราเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ระบบอย่างที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกนั่นเองนะครับ โอเคครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านที่มีพื้นฐานการเขียน programming มาอยู่แล้วนะครับ ในการทำระบบ Line Notification นะครับ หากท่านดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าหากท่านไปฝึกการเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับ แล้วท่านกลับมาย้อนดูคลิปนี้เนี่ย เชื่อว่าจะทำตามได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ หากท่านชอบซีรีส์วิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ